ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเปิดคลิปกันที่ในเครื่องบิน เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะกลับจีนกันแล้ว ดูข้างนอก ตอนนี้เราก็มารอรับกระเป๋านะคะ
对，我现在还没出去呢，我现在甩小地图，往出走。
ตะกี้เรายืนรอ ผ่านตม.อยู่นานนิดนึง เพราะว่าพนักงานตอนดึกมันน้อยแล้วแล้วทีนี้ก็ออกมาได้แล้วนะคะ
出发大厅的多少？43。
มาเอากระเป๋ากัน
OK OK，好的，
รอกระเป๋าอยู่ไหนก็ไม่รู้
好的，两个人。
ฮัลโหล ตอนนี้เรามาถึงที่กวางโจวแล้วนะคะ สนามบินคือร้อนมาก ร้อนจริงๆนะ ร้อนแบบร้อนร้อนเหมือนที่ไทยเลย เราก็เตรียมพร้อมรับมือกับการใส่เสื้อผ้ามานะคะ ก็คือแบบเหมือนอยู่ไทยเลยตอนนี้ รถมาถึงแล้ว มาช้ามาก ยืนรอจนจักรแลเปียกหมดแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ อันนี้โรงแรมที่เราจะพักกันคืนนี้นี่ ว้าวว้าวว้าว ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาสวัสดีกันเป็นวันที่2ในประเทศจีนนะคะ
ทุกคน
วันนี้เราจะเดินทางไปเสิ่นหยางค่ะ
走。
ตะกี้ก็ได้ทำการแลกตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว ก็ที่นี่นะคะ คนที่จีนเขาก็ยังใส่แมสกันอยู่ เหมือนเข้าไปในที่แบบว่าคนเยอะๆอะไรเงี้ย โดยส่วนใหญ่ก็ยังใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่ค่ะ แต่ว่าเราส่วนน้อยยังไม่ใส่หน้ากากอนามัย
ไม่ใช่不管。
เรากำลังจะเดินไปที่เกตนะคะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เพราะว่าตะกี้เช็คของ แล้วก็คุณเขาเอาปลอกกระสุนที่พ่อให้มานะคะ ที่เป็นเขาเรียกอะไรอะที่เป็นเหมือนเขาเอาไปปลุกเสกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาติดกลับมาด้วย
你好，这是我沈阳的
ก็เลยแบบว่าโดนเช็ค
来
ของเยอะนิดนึงตะกี้ แต่ว่าที่จีนเขาตรวจเข้มมากเลยนะคะ
这边先
เหมือนแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเยอะก็เอาเข้าไม่ได้นะ
401。
แล้วก็ตะกี้ปลอกกระสุนอันนั้นก็เดี๋ยวต้องส่งกลับไปที่บ้านแทน นี่เพื่อนๆก็ต้องระวังนะคะ ถ้าเอาของแบบนี้เข้ามาของเราก็ตะกี้
我回沈阳了，
ก็โดนเช็คเหมือนกัน เพราะว่าเราเอาพ
现在在广州呢，
ระเข้ามาที่เป็นเขาเรียกอะไรใส่กรอบอลูมิเนียมอะค่ะ ก็โดนเช็คหลายรอบเหมือนกันตะกี้
然后你
เราต้องไปลงอีกที่สนามบินหนึ่งนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวย แล้วเดี๋ยวค่อยบินกลับไปเสิ่นหยางอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้กี่โมงแล้ว น้องวัน ตอนนี้ บ่าย 3:55本来我们要几点落地？
15:18。
โดปกติแล้วไฟมันต้องลง 15:20 ค่ะ แต่ตอนนี้ ที่เสิ่นหยางเรา เครื่องบินมันลงไม่ได้ เพราะว่าสภาพอากาศมันมีลมแรง ก็เลยต้องไปลง สนามบิน ฉางชุนแทน ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะถึงบ้านกี่โมง ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สนามบินฉางชุนนะคะ เพราะว่า เดิมทีอะเราจะเซอร์ไพรส์แม่สามีกันว่าเราจะกลับจีนโดยที่ไม่บอกเขาใช่ไหม แล้วทีนี้ก็เซอร์ไพรส์กันไปเซอร์ไพรส์กันมา เพราะว่าแม่สามีก็รู้แล้วว่าเรากลับจีนเขาก็มารับเราที่สนามบิน เสิ่นหยาง แต่ว่าตอนนี้ ที่สนามบินเสิ่นหยางมันสภาพอากาศไม่ดีค่ะ มันมีเหมือนลูกเห็บตกอะสภาพอากาศแบบเครื่องลงไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วพ่อกับแม่ก็ไปรอรับที่สนามบินเรียบร้อยแล้วตะกี้ แล้วไฟท์ที่เรามาตะกี้ก็มาลงที่สนามบิน ฉางชุนใช่ไหม จนตอนนี้ 5:47 เขาก็ประกาศให้เราไปขึ้นเครื่องค่ะ ปกติเราต้องถึงสนามบินเสิ่นหยางประมาณบ่าย 3นิดๆ แต่ตอนนี้ 5 โมงกว่าแล้ว เราออกจาก ประเทศไทยมาเมื่อวันที่ 31 ตอน 1 ทุ่ม 50 นาที จนถึงตอนนี้วันที่ 1 มิถุนายน 5 โมง 47 นาที เราก็ยังไม่ถึงบ้านนะคะ นี่ อันนี้คือคณะ ทัวร์ที่มาไฟเดียวกับเรา ก็ กำลังเข้าแถวรอขึ้นเครื่อง
แล้ว
ในที่สุดเราก็ถึง ไหนคะ
สนามบินเชียง
ถึงสนามบินเสิ่นหยางแล้วนะคะ ก็การเดินทางของเราในครั้งนี้ยาวนานมาก กี่ชั่วโมงนะเธอ
ถึงบ้านแล้ว
24 ชั่วโมงเราจะถึงเสิ่นหยาง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรบ้างในวันต่อไป วันพรุ่งนี้